สวัสดีครับมาพบกับเกาะข่าวเก้าเวลา สิบนาฬิกานะครับกำลังเจ้าหน้าที่สามฝ่ายครับได้เร่งเสริมบังเกอร์ป้องกันเหตุป่วนใต้นะครับในวันครบรอบเหตุการณ์ที่ตากใบครับ ตามป้อมยามต่างๆในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสโดยเฉพาะที่ป้อมยามยุงทองซึ่งเป็นจุดตรวจร่วมของเจ้าหน้าที่มีกำลังของเจ้าหน้าที่สามฝ่ายประกอบด้วยทหารชุดเฉพาะกิจนราธิวาสตำรวจสถานีตำรวจภูธรตากใบและอาสาเร่งเสริมบังเกอร์และปรับปรุงของเดิมให้มีความแข็งแรงมากขึ้นโดยเปลี่ยนถุงทรายที่วางทับซ้อนใหม่หมดทั้งสี่ด้านก่อนใช้ลวดหีบเพลงมาขึงล้อมไว้โดยรอบอีกชั้นหนึ่งทั้งนี้เพื่อป้องกันกลุ่มก่อความไม่สงบฉวยโอกาสก่อเหตุป่วนเมืองในวันครบรอบวันสลายการชุมนุมหน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบนอกจากนี้ยังดำเนินการตามแผนตากใบสันติสุขจัดส่งตำรวจทหารฝ่ายปกครองผู้นำศาสนาและผู้นำชุมชนแบ่งสายกันออกชี้แจงสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านในทุกหมู่บ้านถึงความพยายามในการช่วยเหลือแก้ปัญหาและเยียวยาครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบทั้งอย่าได้หลงเชื่อกลุ่มบุคคลนอกพื้นที่ที่พยายามเข้ามาปลุกระดมเพื่อให้เกิดความรุนแรงขึ้นครับ การหาเสียงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในปีนี้นะครับมีการมองกันครับว่าผู้สมัครทั้งสองคนต่างมุ่งโจมตีกันและกันอย่างเผ็ดร้อนครับ โรเบิร์ต บริสเตอร์นะครับที่วิเคราะห์การโต้วาที ทางโทรทัศน์
Give both candidates a chance to speak to their deeply felt
ระหว่างคู่ชิง ตำแหน่งประธานาธิบดี สหรัฐมานานเกือบสามสิบ ปี
vision of what America should be like.
ได้กล่าวว่าการโต้วาทีในปี นี้
And they are trying their darndest,
ทั้งนายบารักโอบามาจาก พรรคเดโมแครตและนายมิตต์รอมนีย์จากพรรครีพับลิกันต่างแสดงอารมณ์ขึงขังและก้าวร้าวเข้าใส่กันมากกว่าการโต้วาทีเมื่อการเลือกตั้งสี่ปีก่อนระหว่างนายโอบามากับนายจอห์นแมคเคนจากพรรครีพับลิกันโดยส่วนหนึ่งอาจมีสาเหตุมาจากคะแนนนิยมของนายโอบามาและนายรอมนี
not just.
ย์
And I, and I looked at my staff and I said, all the people for executive search are all men.
กำลัง คู่คี่สูสีกัน มาก ดังนั้นการโต้วาทีจึงเปิด โอกาสให้ทั้งคู่
So what do you think people that have the qualifications?
ได้แสดงวิสัยทัศน์ที่
And I said, well, gosh, yeah.
แตกต่างกันอีกทั้งยังต้องพยายามทำให้ผู้ออกเสียงเห็นว่า
Find qualified.
นโยบายของฝ่ายตรงข้ามไม่ก่อประโยชน์ใดๆต่อประเทศ
And, uh, and so we took a concerted effort.
ชาติด้วยครับ
We wanted to find women.
รัฐบาลอิรักนะครับได้ลงนามทำสัญญาว่าจะซื้อเครื่องบินขับไล่ไอพ่น เอฟ สิบหก จากสหรัฐจำนวน สิบแปด ลำครับเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพอากาศ นายซาดูนดูเลมีรักษาการรัฐมนตรีกลาโหมของอิรักเผยเมื่อวานนี้นะครับว่าอิรักได้ลงนามทำข้อตกลงจะซื้อเครื่องบินขับไล่ไอพ่น เอฟ สิบหก จำนวน สิบแปด ลำมูลค่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจากสหรัฐหลังจากที่ได้ตกลงเบื้องต้นไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วโดยสหรัฐจะส่งมอบเครื่องบิน เอฟ สิบหก ทั้ง สิบแปด ลำนี้ให้อิรักในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกจากนี้ยังได้เจรจากับเจ้าหน้าที่สหรัฐเรื่องการสั่งซื้อเฮลิคอปเตอร์รุ่นอาปาเช่และระบบป้องกันทางอากาศด้วยโดยระบุครับว่าสหรัฐยังคงเป็นผู้จำหน่ายอาวุธยุทโธปกรณ์อันดับหนึ่งของอิรักขณะที่นายกรัฐมนตรีนูรีอันมาลากีเผยว่าอิรักจะซื้อเครื่องบินขับไล่ไอพ่นทั้งหมดจำนวน สามสิบหก ลำเพื่อเสริมสร้างแสนยานุภาพของกองทัพอิรักเพิ่มศักยภาพในการปกป้องน่านฟ้าของประเทศครับ พบกับเกาะข่าวเก้าครั้งต่อไปนะครับในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าครับสวัสดีครับ